โอ้ดีมาก เยี่ยม
ครับ
ได้มีรูปใจ ใจชื้นขึ้นหน่อย
ช่องเขาขาดนะครับผม
ได้รูปใจชื้น
นี่เป็นช่อง ช่องเขาขาด
โอ้วิดีโอนี่หว่าเฮ้ย
ไต่ขึ้นมาครับ
ในรูปนี่แหละแล้วมีแรงขึ้นหน่อย เออ
ไต่แบบสวยงามครับ เยี่ยมผ่านกันทุกคนโค้ง S
แสดงแล้ว
ครับ ขาแรงครับนี่ขาแรงลงไปอีกรอบ เจ็ดคันขึ้นรถไปหนึ่ง เหลือห้าเหลือหกเจ็ดคัน สุดยอดครับเสือภูเขา ไปเราตามไปดู โอเคช็อตนี้ไว้เท่านี้